ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าอโยนิโสมนสิการสูตร สูตรที่ว่าเรื่องจงปรารภถึงพระศาสดาพระธรรมพระสงฆ์เนื้อความในพระสูตรนี้มีว่า ภิกษุรูปหนึ่งอยู่ณลาวป่าแห่งหนึ่งในแคว้นโกศล ในสมัยหนึ่งท่านพักผ่อนอยู่ในที่พักกลางวัน ตรึกถึงอกุศลวิตกอันเลวทรามคือกามวิตกความตรึกถึงเรื่องกาม พยาบาทวิตกความตรึกถึงความพยาบาทวิหิงสาวิตกความตรึกถึง การเบียดเบียน ครั้งนั้นเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ณลาวป่าแห่งนั้นมีความอนุเคราะห์หวังดีต่อภิกษุประสงค์จะให้ภิกษุนั้นสลดใจ จึงเข้าไปหาภิกษุถึงที่อยู่แล้วกล่าวกับภิกษุนั้นด้วยคาถาว่า ท่านถูกวิตกเกาะกินเพราะ มนสิการโดยไม่แยบคาย ท่านจงละ การมนสิการโดยไม่แยบคาย และจงใคร่ครวญโดยแยบคายเถิด ท่านปรารภพระศาสดาพระธรรมพระสงฆ์และศีลของตนแล้ว จะบรรลุความปราโมทย์ปิติและความสุขโดยไม่ต้องสงสัยแต่นั้น ท่านมากไปด้วยความปราโมทย์ จะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสคาตวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่15ข้อที่231หน้าที่332อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและประดับปัญญาบารมีเพื่อการประพฤติปฏิบัติธรรมสืบต่อไปอาตมาภาพขออนุอวยพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร